คุณเชื่อหรือไม่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยยังไม่รู้ว่ามีหมู่บ้านชื่อแม่สลองบนภูเขาทางภาคเหนือของประเทศไทย ไม่เพียงแต่มีชาวจีนอาศัยอยู่ที่นี่แต่ยังมีชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มอาศัยอยู่ด้วยกันที่ตลาดเช้าที่นี่คุณยังสามารถหาขนมยูนนานกินได้หลายอย่างตลอดแนวถนนและยังมีชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มตั้งแผงขายของบนพื้นถนนที่ข้างตลาดมีโรงแรมเก่าอยู่แห่งหนึ่งที่นี่เป็นโรงแรมแห่งแรกในแม่สลองที่ยังคงรักษาอาคารไม้เดิมไว้ที่มีประวัติยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่ล้อมรอบด้วยประวัติศาสตร์ เจ้าของโรงแรมเป็นนายทหารท่านหนึ่งของพรรคก๊กมินตั๋งจีนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่ตั้งหลักปักฐานและสร้างโรงแรมอยู่ที่นี่ โดยในสภาพแวดล้อมของการคมนาคมที่ไม่สะดวกอย่างยิ่งในขณะนั้นทำให้เป็นสถานที่สำหรับนักเรียนและนักเดินทางจะมาพักพิงจากลมและฝน ปัจจุบันโรงแรมนี้ไม่เพียงแต่ให้บริการที่พักเท่านั้นยังมีแผนที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาที่นี่เพื่อค้นหาประสบการณ์ ทหารที่ยังเหลือกลุ่มนี้และสมาชิกในครอบครัวจากพรรคก๊กมินตั๋งนำโดยนายพลต้วนซีเหวินก่อตั้งโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งเดียวในประเทศไทยตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้นมีการจัดการศึกษาเป็นภาษาจีนทั้งหมดซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้เด็กชาวจีนที่นี่ได้เรียนรู้เท่านั้นภาษาจีนแต่ยังให้ภาษาจีนในไทยและพม่าส่งลูกหลานมาเรียนภาษาจีนที่นี่สื่อการสอนส่งตรงจากไต้หวันหลังจากจบมัธยมต้นก็สามารถไปเรียนที่ไต้หวันได้โดยตรงซึ่งเปลี่ยนชะตากรรมของใครหลายคนเด็กนักเรียนโรงเรียนมัธยมซิงหัวแห่งนี้ยังคงอยู่และเจริญรุ่งเรืองถึง งปัจจุบัน คุณยังสามารถไปเยี่ยมชมยังที่สุสานของนายพลต้วนซีเหวินได้อีกด้วย โดยจะมีผู้ดูแลมาเล่าให้คุณฟังว่ากองทหารกมินตั๋งเอาชีวิตรอดในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมามานานหลายทศวรรษได้อย่างไรเขาต่อสู้อย่างไรเพื่อให้รัฐบาลไทยปราบปรามกลุ่มกบฏในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และพวกเขาคงอยู่อย่างไรหลังจากรับราชการอันทรงเกียรติจากรัฐบาลไทยซึ่งได้รับสัญชาติไทยในภายหลังนอกจากนี้คุณยังสามารถเห็นแผ่นจารึกอนุสรณ์ทหารของกองทัพแห่งชาติประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์แห่งนี้ซึ่งบันทึกประวัติศาสตร์ของคนรุ่นก่อนและยังเป็นสักขีพยานถึงโศกนาฏกรรมในยุคที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย
เมยเสลอเมยเสลอแม่สลองแม่สลองแม่สลองเมย
นักร้องชาวไทยวงคาราบาวได้แต่งและร้องเพลงเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ชื่อแม่สลองและนักร้องชาวไต้หวันก็ร้องเพลงเกี่ยวกับที่นี่ด้วยซึ่งทำให้เพื่อนร่วมชาติชาวไต้หวันในสมัยนั้นรู้จักและรับรู้ทุกสิ่งที่นี่และยังจะกิจกรรมห่วงใยเพื่อส่งผ่านมาถึงภาคเหนือของประเทศไทยนำความอบอุ่นมาสู่กลุ่มทหารผู้โดดเดี่ยวกลุ่มนี้และตอนนี้แม่สลองได้กลายมาเป็นชุมชนชาวจีนที่พิเศษมากในประเทศไทยด้วยการดำเนินชีวิตตามขนบธรรมเนียมประเพณีของจีนและยังมีชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มที่ร้องเพลงปีใหม่เชิญชวนทุกคนที่มาที่หมู่บ้านของตน รับประทานอาหารร้องเพลงเต้นรำจับมือกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำเปิดโอกาสให้คนหนุ่มสาวได้สื่อสารกัน นอกจากนี้ยังมีการเฉลิมฉลองของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแต่งกายแบบดั้งเดิมร้องเพลงสรรเสริญเฉลิมฉลองเปี่ยมด้วยความสุขหากคุณโชคดีคุณยังสามารถเข้าร่วมงานแต่งงานของพวกเขาและลิ้มรสอาหารอันโอชะต่างๆได้เช่นเดียวกับธรรมเนียมชาวจีนเจ้าสาวและเจ้าบ่าวจะเดินไปรอบโต๊ะเพื่อดื่มอวยพรและรับพรจากแขกทีละคน นอกจากนี้ยังมีงานแต่งงานแบบไทยที่ญาติและเพื่อนๆร้องเพลงและอวยพรซึ่งกันและกันด้วยธรรมเนียมของชาวจีนพ้นทะเลในประเทศไทยทั้งหมดจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์การท่องเที่ยวไทยที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน